ครับวันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ที่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานะครับซึ่งวันนี้ในส่วนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับนะครับได้มีการจัดการแข่งขันรายการหนูน้อยเจ้าเวหา ประเภทปีกหมุนประลองทักษะ โดยมีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวนกว่า 40 ทีมครับ ศึกเครื่องบินบังคับหนูน้อยเจ้าเวหาสนามที่ 3 ได้เริ่มขึ้นแล้วที่จังหวัดสงขลา โดยมีดรวิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันหนูน้อยเจ้าเวหา หรือ Drone Innovation Challenge Tactical Drone King Cup ปี 2567 ดรวิภารัตน์กล่าวว่าการแข่งขันครั้งนี้ต้องชื่นชมทีมผู้ฝึกสอนและนักเรียนที่เข้าแข่งขัน ว่ามีการพัฒนาทักษะที่ก้าวหน้าไปเป็นอย่างมากสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เป็นสนามที่ 3 ต่อจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดอุบลราชธานี โดยจัดขึ้นที่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา นายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับกล่าวว่าสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ได้ออกแบบรูปแบบการแข่งขันเป็น 2 รอบ โดยรอบแรกมีจำนวน 41 ทีม และรอบที่ 2 จำนวน 16 ทีม โดยมีการตั้งด่านให้โดรนของผู้แข่งขัน บินลอดบ่วง บินทำลายลูกโป่ง บินทิ้งสัมภาระ และบินเพื่อยิงเป้าลูกดอก ซึ่งถือว่าเป็นด่านใหม่ที่สร้างขึ้นมา โดยจำกัดเวลา 2 นาที 30 วินาที และสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ ทีมลูกเจ้าพ่อไซเงินทีมที่ 2 จากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ ส่วนทีมชนะเลิศรองอันดับ 1 คือทีม SR2 จากโรงเรียนศิริราชสามัคคี และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ก็เป็นทีมลูกเจ้าพ่อไซเงินทีมที่ 1 จากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร อุบลราชธานีเช่นเดียวกัน นายเพชรยันพนมวนาภิรัตน์ครูผู้ฝึกสอนทีมลูกเจ้าพ่อไซเงินทีมที่ 1 และทีมที่ 2 เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ครั้งนี้สามารถนำแชมป์กลับไปยังจังหวัดอุบลราชธานีได้สำเร็จ และเป็นถ้วยรางวัลใบที่ 14 ซึ่งถือว่าเป็นของขวัญให้กับทางโรงเรียนพิบูลมังสาหาร เนื่องในวันครบรอบวันสถาปนาโรงเรียนอีกด้วย ด้านนายเพชรมงคลโอชารสแชมป์จากโรงเรียนพิบูลมังสาหารระบุว่ารู้สึกดีใจที่วันนี้ทุกคนในทีม ช่วยกันจนคว้าแชมป์ได้สำเร็จ แต่หลังจากนี้ทุกคนก็จะต้องฝึกและพัฒนาให้มากยิ่งขึ้น เพราะแต่ละรายการแข่งขันจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันที่มีความยากมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ซึ่งการดำเนินงานตรงนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็ถือว่าเป็นความท้าทายแล้วก็ตื่นตาตื่นใจอย่างมาก สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือน้องๆเนี่ยจะมีทักษะมีสมรรถนะในเรื่องของการเขียนโปรแกรมที่สำคัญคือการใช้งานปฏิบัติจริง ก็คือในเรื่องของเวทีการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ เรื่องของการใช้โดรนเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งได้เกิดขึ้นและต่อยอดทำให้สมรรถนะของเยาวชนของไทยเนี่ยมีคุณภาพดียิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่นักเรียนทำได้แล้วก็คว้าถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นใบที่ 14 ของโรงเรียนพิบูลมังสาหารและที่สำคัญก็เป็นของขวัญวันเกิดให้กับโรงเรียนที่จะถึงในวันที่ 27 สิงหาคมนี้
พวกเรารู้สึกดีใจครับที่ได้คว้าแชมป์สิ่งที่เราได้มานะครับคือความสามัคคีมาแข่งขันได้ถ้วยพระราชทาน ซึ่งเป็นถ้วยที่ ถือว่ามีเกียรติที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งครับ
ตภกิจวงกุหลาบทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบ 5 รายงาน